สวัสดีครับผมต๊อดนะครับ วันนี้ต๊อดจะมาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆในแอป TikTok กันนะครับ มีคอมเมนต์ในแอป TikTok ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ต๊อดไม่ได้ตอบ และก็บางคอมเมนต์ก็เคยตอบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเอาคอมเมนต์ในแอป TikTok นะครับ มาตอบเพื่อนๆกันนะครับผม มีคนถามเข้ามานะครับว่าต๊อดฉี่ต๊อด ยังไงนะครับ จริงๆแล้วนะมันก็เป็นคำถามที่ไม่ค่อย อยากจะตอบสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะนะครับ แต่ในเมื่อน้องๆนะครับ ถามผมเข้ามานะครับ ถามต๊อดเข้ามานะครับ ต๊อดก็จะมาตอบให้นะครับผม อย่างที่ต๊อดเคยบอกไปครับว่าต๊อดเกิดออกมานะครับ ไม่มีขาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่ อันนั้นนะครับ แล้วก็ ตูด มีนะครับ และก็ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากที่ต๊อดจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ ฉี่ได้เหมือนคนปกติ ได้เหมือนคนปกตินะครับสำหรับน้องๆที่ถามเข้ามา ก็อาจจะถามด้วยความสนุกหรือจะถามด้วยความสงสัยจริงๆ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธนะครับที่มาตอบนะครับ และคอมเมนต์ข้อต่อไปในแอป TikTok นะที่ต๊อดเจอบ่อยมากนะครับ มีคนคอมเมนต์มาว่า ต๊อดตัดต่อให้ตัวเองไม่มีขาหรือเปล่า คนบ้าอะไรจะตัดขาตัวเองทิ้ง แล้วก็ทำคลิปว่าตัวเองไม่มีขา นะครับ อันนี้ไม่มีขาจริงๆนะครับ นะครับ เกิดออกมาก็ไม่มีขาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่ผมจะต้องทำคลิป ตัดขาแล้วก็มาทำคลิปแบบเป็นมนุษย์ครึ่งท่อนเป็นคนไม่มีขา เพื่อให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองแบบ พิการแบบนี้เหรอนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพื่อนๆก็น่าจะ ดูออกนะครับว่ามันเป็นอันจริงหรือเป็นอันปลอมนะ นะครับ ไม่มีขานะครับ ไม่ใช่ตัดต่อนะครับเพื่อนๆครับ มีคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับว่า ตัดต่อหรือเปล่า ใช้เอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ อันนี้ตัวจริงครับ และคำถามข้อต่อไปในแอป TikTok นะครับ ก็มีคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า เวลาตอสเดิน เวลาตอสนั่ง เวลาตอสขยับตัวไปมานะครับ เจ็บหรือเปล่านะครับ เวลาตอสแบบ เดินนะครับ เดินแบบนี้นะใช้ใช้ก้นนะครับ วางกับพื้นแบบนี้นะครับ ตอสเจ็บหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เจ็บนะครับ ตอสเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิด แล้วก็มันเป็นความเคยชิน แล้วก็เป็น เรื่องที่แบบ ยังไงอ่ะเราเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็เลยชินกับการที่นั่งกับพื้นแล้วก็ไม่เจ็บนะฮะถามว่ารู้สึกไหมนะครับมันรู้สึกนะครับรู้สึกตั้งแต่หัวจนแบบถึงตรง ตรงสะโพกเลยนะครับ
Okay.
มีความรู้สึกทั้งตัวนะครับ แล้วถามว่ามันเจ็บไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้เจ็บนะครับนอกจากว่าเราจะกระโดดลงที่สูงๆนะครับแล้วมันกระแทกนะครับอันนี้มันก็เจ็บนะมันก็เหมือน เหมือนเพื่อนๆแหละนะครับเวลาที่เพื่อนๆเอาก้นไปกระแทกกับของแข็งๆแล้วก็กระแทกแรงๆนะมันก็เจ็บใช่ไหมครับผมก็เหมือนกันครับก็เป็นแบบนั้นครับเวลาตกที่สูงก็เจ็บนะฮะแต่ว่าเวลาที่ผมเดินนะครับเดินไม่ใช่สิ เวลาที่ผมคลานไปแบบเนี้ยนะครับ มันก็ไม่เจ็บนะครับแล้วก็ ถามว่าเป็นอุปสรรคไหมนะครับมันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิตปกตินะครับขึ้นบันไดลงบันไดได้นะครับขึ้นวีลแชร์เองได้อาบน้ำเองการใช้ชีวิตผมมันก็ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับผมสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่ามันเจ็บหรือเปล่านะครับ มันไม่เจ็บนะครับผม และก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ต๊อดอยากจะมาตอบนะครับมีพี่คนหนึ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาในแอป TikTok นะครับว่าทำไมผมถึงไม่ใช้มอเตอร์ไซค์ออโต้นะครับทำไมผมถึงเอารถมีเกียร์มาทำเป็นพ่วงข้างแล้วใส่เกียร์มือนะครับผมต้องบอกกันก่อนนะครับว่า ปัจจัยแรกเลยนะฮะที่ผมเลือกรถมีเกียร์นะครับก็เพราะว่านะครับภาคเหนือนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะถนนหนทางนะครับก็จะไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นเนินเขาเป็นดอยเป็นห้วยนะครับซึ่งรถออโต้เนี่ยนะครับเวลาที่เราต่อพ่วงข้างไปแล้วนะครับก็จะสูญเสียกำลังไปเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าพ่วงข้างที่ใส่ไปก็ ไม่ธรรมดาเนาะน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นรถออโต้เนี่ยนะครับแรงแล้วก็การขึ้นดอยเนี่ยนะก็อาจจะทำให้รถสูญเสียแรงไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถที่มีเกียร์นะครับมันสามารถทดเกียร์ได้นะครับซึ่งดีต่อการที่จะลงเนินนะครับขึ้นเขานะฮะมันก็ ตอนก็เลยเลือกรถเกียร์ธรรมดานะครับมาเป็นพ่วงข้างและใส่เกียร์มือนะครับมันลำบากไหมมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะครับซึ่งพี่แกเนี่ยคอมเมนต์มาว่า จะทำให้มันยุ่งยากทำไมนะครับทำไมไม่ซื้อออโต้ไปเรื่อยไปเลยนะครับ โอเคนะครับมันก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะครับและผมก็มีรถออโต้อยู่ครับผมมีมอเตอร์ไซค์สามล้อเป็นออโต้นะครับผม Yamaha Nouvo เอส เอ็กซ์ นะครับก็ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและตอนนี้นะครับตอนก็ใช้ รถ เค เอส อาร์ พ่วงข้างสีชมพูนะครับเหตุผลที่ใช้รถเกียร์ก็อย่างที่บอกไปครับว่าจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือส่วนใหญ่แล้วนะเป็นเนินเขานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับและจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เป็นเนินเขาสูงนะครับเป็นดอยชันนะซึ่งกลับบ้านแต่ละทีนะครับ รถเราก็ต้องแรงแล้วก็ต้องแบบ ทดเกียร์ได้เนาะเนื่องจากถ้ามันเวลาลงเขาลงเขาที่ลาดชันเนี่ยนะครับรถมีเกียร์จะได้เปรียบรถออโต้นะครับออโต้จะไม่มีจะไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนมันมีเบรกในตัวนะมันจะไม่มีมันจะไหลลงไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถมีเกียร์นะครับเราทดเกียร์ให้มันนะเป็นสองหนึ่งนะครับรถเกียร์ต่ำนะจะทำให้รถมันลงช้านะครับช่วยในการพยุงรถไม่ให้มันลงไปไม่ให้มันลงเร็วเกินไปนะครับ ทั้งมีเบรกหน้าเบรกหลังไม่พอต้องมีเกียร์ในการ ทำให้มันลงช้าด้วยให้มันให้มันหนืดนะครับและคำถามข้อสุดท้ายนะที่ต๊อดเจอบ่อยมากที่สุดเลยนะครับต๊อดอายุเท่าไหร่นะครับต๊อดสูงเท่าไหร่นะครับ และต๊อดน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ต๊อดสูงเพียง แปดสิบสามเซนติเมตรนะครับหนึ่งเมตรก็ไม่ถึงนะเย็ดเข้ ตัวเล็กนะครับตัวคือเราไม่มีขานะครับก็เลยแบบกลายเป็นครึ่งตัวแล้วก็กลายเป็นคนตัวเล็กไปเลยนะครับผมน้ำหนักนะครับน้ำหนักต๊อดนะครับ ยี่สิบแปดกิโลนะครับก็ไม่ถึงสามสิบนะแล้วก็ต๊อดไม่เคยหนักถึงสามสิบเลยนะครับเคยหนักสุดๆนะครับยี่สิบเก้ากิโลนะครับอันนี้รู้สึกว่าหนักสุดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ น้ำหนักยี่สิบแปดโลเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ต๊อดอายุ ยี่สิบสามแล้วนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ต๊อดก็ จะมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะที่คอมเมนต์ถามกันเข้ามานะครับบางคำถาม บางคำถามที่ต๊อดไม่ได้ตอบนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามนะครับในแอป TikTok นะครับแล้วก็ ฝากติดตามผลงานใน YouTube ด้วยนะ Channel มนุษย์ครึ่งท่อนนะครับผม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ